มีคำกล่าวอยู่ว่าชีวิตการทำงานนะครับ ถ้าคุณเลือกเดินทางเรียบ คุณก็จะได้แค่ระยะทาง แต่ถ้าคุณเลือกที่จะปีนภูเขา คุณจะได้ทั้งระยะทางและความสูง สำหรับผมซึ่งทำงานทางด้านการตลาดนะครับ ผมก็จะมองในเรื่องนี้คือตีความหมายเอาว่าถ้าหากเราเลือกที่จะเดินทางเรียบนะครับ นั่นหมายถึงว่าก็เดินแบบวิธีการเดิมๆเดินไปเรื่อยๆ มันก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆนะครับแต่ถ้าในมุมมองของผมเองว่าถ้าหากว่าเราเลือกที่จะปีนภูเขา แน่นอนครับการปีนภูเขามันยากกว่าการเดินทางเรียบอยู่แล้ว เพราะมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมันมีความยาก แต่ผลของมันมันก็อาจจะมีอยู่สองเรื่องครับ คุณอาจจะทำสำเร็จและไม่สำเร็จ แต่การทำไม่สำเร็จก็ไม่ได้แปลว่ามันจะล้มเหลว เพราะกว่าที่คุณจะเลือกทำความสิ่งที่มันยากๆสักสิ่งหนึ่งเนี่ย คุณต้องศึกษามัน คุณต้องมี การเรียนรู้อะไรหลายอย่างเพื่อที่จะกระทำสิ่งนั้นนะครับถึงแม้มันจะไม่สำเร็จ นั่นหมายถึงว่าเราก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อวิธีการนี้มันไม่สำเร็จนะ มันต้องมีวิธีการอื่นๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปอีกใช่ไหมครับ แต่ลองคิดดูสิครับว่าเกิดถ้าหากว่าคุณทำสิ่งยากๆแล้วมันสำเร็จ นั่นหมายถึงว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่คนอื่นยังไม่เคยทำหรือเป็นสิ่งที่คนอื่นอยากทำแต่ทำไม่ได้นะครับ ความท้าทายมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ความภูมิใจที่มันจะเกิดขึ้น ยิ่งถ้ามันเป็นสิ่งที่คนอื่นเคยทำแล้วคุณทำได้คนอื่นทำไม่สำเร็จแล้วคุณทำได้เนี่ย โอ้โห ผมว่าความภูมิใจมันน่าจะเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ นั่นหมายถึงนี่แหละครับ มันถึงจะได้เรื่องของความสูงด้วย แน่นอนครับ ระยะทางเราก็ได้ด้วย แล้วมันอาจจะเร็วขึ้นด้วยซ้ำ ถ้ามันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่ากับการเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นคำคำเปรียบเลยง่ายๆนะครับ ของของชีวิตในการทำงาน ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในออฟฟิศทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราคิดจะต้องเจริญเติบโตหรือก้าวหน้าในหน้าที่การงานเรา บางครั้งเราต้องมองดูครับว่าโอกาสที่เราจะเลือกที่จะหา โอกาสที่จะปีนภูเขา แล้วหาวิธีการสร้างสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันมีโอกาสอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่วันๆเราก็จะเขาทำอะไรเราก็เดินไปอยู่อย่างนั้น ซึ่งแน่นอนครับไม่ผิดครับ แต่มันก็อาจจะไม่เติบโตได้เร็วเท่ากับคนที่กล้าที่จะท้าทายในการที่จะปีนภูเขาและได้ความสูงพร้อมกับระยะทางมาด้วย